อยู่กันเพียบเลยครับวันนี้ อยู่กันเพียบ นี่คันนี้ สุดยอดมาก เพลาเดียวยกล้อนะครับ วิ่งเบามากอย่างกับหกล้อเลย หัวเปล่าหนักประมาณสิบตันนะครับ ถ้าเอาถังก๊าซตรงนี้ออกก็หนักประมาณพอๆกับรถน้ำมันเลยนะ ต่างกันไม่กี่ร้อยโลนะครับ เพลาเดียวยกล้อ เวลายกล้อต้องมายกตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ยกล้อทำไงอ่ะ
กดกดแต่จะเอาลง
อ่า
เอาลงกด ถ้าเอาลงกดเข้าไปถ้าจะเอาขึ้นดึงขึ้นออกมา
เอาลง อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ถ้าจะให้มันลอยอ่ะกดลงไปถ้าจะให้ให้มันล้อมันยกอ่ะ
ถ้า ถ้าจะเอา อ่า
กดลงไปถ้าจะให้จ้าจะวางอ่ะดึงลง
อ่า อ๋อโอเค ครับ นี่ ทำไงวะเนี่ยเขาจะพังวะเนี่ย โอ้ทำไม่เป็นหรอก นะ คันนี้ก็เปลี่ยนบูทหัวเก๋งครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับมันหลวมนะครับนี่มันหลวม นิดๆหน่อยๆครับวันหยุด ไม่มีงานกัน ไปดูคันนี้ครับ เบามากเลยนะคันนี้ ขับนี่อย่างกับหกล้อเลยนะครับ ดูเสียงนี่ จะไปไหนของแกวะเนี่ย ครบเครื่องเลยคันนี้รถพี่ชาลีนะครับ กรุงเทพเชียงใหม่นี่ไม่ต้องห่วงเลย มาอีกมาอีก มาเลยชนเดี๋ยวบอก มาเลยมาเลย โอ้จานลากแกสูงมากกันนะเนี่ยเข้าหน้างานได้ทุกที่เลยนะเนี่ย จานลากสูงมากเลย เสียงนิ่มมากเลยคันนี้ ดูช่วงล่าง ช่วงล่างก็แข็งโป๊ก ช่วงล่าง ช่วงล่างนี่ เป็นแบบเพลาไฮดรอลิกนะครับ ยกนะครับ เป็นตัวไฮดรอลิกยกนะครับ นู้นก็ เยอะครับ คันนี้หล่อสุดคันกลางนี่ นี่ฮีโน่ครับ ฮีโน่ก็มี ฮีโน่นี่จะน้อยครับ แต่ไม่มีเลยฮีโน่
มืดมาโอ้ยตายแล้วอ่ะพี่
ทางฟ้าทางฟ้า
มีจะมาอย่าตก ไปทางอื่นเด้อ
ต้องเป่าหวานหน้าจะเกิดการ
เครื่องแห้งมาก ยิบเลย ดูแลรถดีมากเลยนะคนขับ ฝั่งนี้ เครื่องนี่แห้งมากเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มเลย สภาพกองไดเออร์ก็เปลี่ยนใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม หน้าคนขับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ